เด็กๆครับ เส้นสูงของสามเหลี่ยมครับ เส้นสูงของสามเหลี่ยมนะ มันถูกกำหนดไว้อย่างนี้ครับ ต้องลากจากจุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน เด็กๆดู ทั้งสามรูปมันคือสามเหลี่ยมเดียวกันเลยนะ เนี่ยลูกสังเกต เดี๋ยวครูลากให้ดู สามเหลี่ยม KLM ยาว 12 8 6 สามเหลี่ยม KLM ยาว 12 8 6 สามเหลี่ยม KLM ยาว 12 8 6 จริงๆมันรูปเดียวกันเลยเห็นปะ ดูออกไหมลูก สามภาพที่วาดเนี้ยมันรูปเดียวกัน โอเคไหม ข้อแตกต่างคือตอนเนี้ยกำหนดให้ใครเป็นฐาน แค่นั้นเอง เนี่ยอย่างภาพแรกเนี่ยนะครับ มันกำหนดให้ ฐานคือ LM เนี่ยเมื่อให้ LM เป็นฐาน ที่ครูไฮไลท์ สีเหลืองตรงนี้เราจะเรียกมันว่าแนวของฐานครับ แล้วถ้าในภาพที่สองเนี่ยมันให้ KL มันให้ L LK เป็นฐาน ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้นี่คือแนวของฐาน โอเคป่ะ ส่วนภาพนี้มันให้ KM เป็นฐาน ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองคือแนวของฐาน จะเห็นว่าสามเหลี่ยมทุกรูปแหละครับมันจะใช้ด้านไหนเป็นฐานก็ได้ นะครับ อ่ะโอเคภาพแรกครับภาพแรก เมื่อ LM เป็นฐาน LM หมายถึงส่วนของเส้นตรง LM นะ ดูสัญลักษณ์ที่ใช้ให้ดีด้วยนะ เมื่อ LM เป็นฐาน ส่วนของเส้นตรง LM เป็นฐานนะ แนวของฐาน จะหมายถึง เส้นตรง LM ครับ ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรง LM เห็นการใช้สัญลักษณ์ตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันไหม เห็นปะ ตัวฐานน่ะมันแค่ส่วนของเส้นตรง LM ซึ่งยาวเท่ากับ8ฐานน่ะแค่นี้ แต่คำว่าแนวของฐานเนี่ยคือเส้นนี้ทั้งเส้น ไปไม่จบไม่สิ้น คำว่าแนวของฐานจึงต้องเป็นเส้นตรง โอเคยัง เห็นจุดแตกต่างตรงนี้แล้วนะ โอเค อ่ะแนวของฐานครูไฮไลท์นิดนึง นี่แนวของฐาน จะเป็น เส้นตรง อ่ะ ทีนี้ มันทำให้จุดยอดที่ยังเหลืออยู่ก็คือจุด K ครับ เนี่ยครับจุดยอดที่ยังเหลืออยู่นะ จุด K เส้นสูงต้องลากจากจุดยอดที่เหลือเนี่ยครับให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐาน ลากจาก K มานะ ลากเส้นนี้มา เนี่ย มันตั้งฉากกับแนวของฐานไหมเนี่ย ตั้งฉากไหมมุมนี้มุมฉากหรือเปล่า มุมเนี้ยใช่มุมฉากไหม มุมนี้ใช่มุมฉากหรือเปล่า ไม่ใช่ แปลว่าเส้น KL เป็นสูงไม่ได้ โอเคไหม จะเป็นสูงได้เนี่ย เส้นสูงต้องลากจากจุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐานครับ ต้องให้มาตั้งฉากกับเจ้าเส้นเส้นนี้ ต้องให้มาตั้งฉากกับเส้นเส้นนี้โอเคป่ะ ลากจากนี้มานะอ่ะถ้าเป็นเส้นนี้ล่ะ นี่ก็ไม่ฉากเหมือนกัน ลากไปตรงไหน ที่อยู่ในช่วงของฐานก็ไม่ฉาก เนี่ยลากมาตรงนี้ก็ไม่ฉาก กว่าจะฉากได้นี่ต้องลากมาตรงนี้เนี่ย นี่ เนี่ย KQ เห็นป่ะ อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าสูงเนี่ยหลุดออกมาอยู่นอกฐานแล้วครับ เพราะฐานมันอยู่ตรงนี้ แต่สูงเนี่ยหลุดออกมาอยู่ข้างนอก หลุดออกมาอยู่ข้างนอก พอดูออกไหมครับ แต่ถ้าอย่างภาพนี้นี่ฐานนะ นี่สูงครับ เนี่ยสูงยังอยู่ภายในฐานครับ นี่คือช่วงฐาน เนี่ยภาพที่สองเนี่ยสูงอยู่ภายในฐาน แต่ภาพแรกเนี่ยสูงหลุดออกมาอยู่นอกฐาน นะ ต่อนะลูก ส่วนความสูง เส้นนี้ครับ เปลี่ยนเป็นไฮไลท์ดีกว่า นี่เส้นสูงจะเป็นอันนี้นะ สูง ก็คือ KQ สูงเท่ากับ KQ ภาพนี้สูงอยู่นอกฐาน สูงอยู่นอกฐาน LM นี้พอภาพที่สองครับ เราเปลี่ยนจุดยอดให้เป็นจุด M บ้าง นะ ยอดเป็นจุด M แนว เจ้าฐานก็คือเส้น LK นะครับ นี่ภาพที่สองนะครับ เมื่อ LK เป็นฐาน ส่วนของเส้นตรง LK เป็นฐานนะครับ แนวของฐาน ก็คือ เส้นตรง LK เส้นสูงต้องลากจากจุดยอดที่เหลือก็คือจุด M สูงต้องลากจาก M ไปนะครับ ให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานนี่ครับเส้นนี้ครับ ถ้าเด็กๆไปลากอันนี้ลองดูนะนี่แนวของฐานนะ นี่จุดยอดนะถ้าลูกลากไปนี่มุมมันไม่ฉากเห็นปะ โยกไหมลูก มันก็เป็นเส้นสูงไม่ได้หรือลูกลากมานี่ มันก็ไม่ฉากมันก็เป็นเส้นสูงไม่ได้ ลูกลากมาตรงนี้ มุมก็ไม่ใช่มุมฉากก็เป็นเส้นสูงไม่ได้ เนี่ยแต่ถ้าลากมานี่ ตรงนี้มุมฉากแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าสำหรับตอนนี้ สูงก็จะเท่ากับ MN อันนี้สูงอยู่ภายในฐานนะลักษณะของภาพนี้คือสูงอยู่ภายในฐาน นี้ภาพที่สามครับภาพที่สามนะครับ ภาพที่สามอันนี้เมื่อให้ KM เป็นฐาน ตอบคุณซิแนวของฐานคืออะไรครับ แนวของฐานคือ แยกให้ออก ฐานน่ะมันแค่นี้ ฐานน่ะแค่ช่วงนี้ เห็นไหมครับไม่ใช่ฐานวัดมาถึงตรงนี้นะไม่ใช่ KS นะ KS ไม่ใช่ฐานนะลูก ฐานน่ะแค่ช่วงนี้ ครูถามว่าเส้นที่เป็นแนวของฐานคือ ยาวไม่จบไม่สิ้นเลยใช่ไหม มันก็ต้องเป็นเส้นตรงป่ะ เส้นตรง KM หรือเส้นตรง KS หรือเส้นตรง KR มันก็เส้นตรงเดียวกันป่ะ เส้นตรง KM เส้นตรง KS เส้นตรง KR เส้นตรงเดียวกันทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้ขอเรียกว่าเส้นตรง KM แล้วกัน เห็น ที่ครูใช้สัญลักษณ์ตรงนี้นะ ไม่เหมือนกันนะ สูงต้องลากจากจุดยอด ที่เหลืออยู่ ในที่นี้ก็คือจุด L นะครับ ให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐาน แนวของฐานคือเส้นนี้ ลูกต้องลากจากจุดนี้ให้ไปตั้งฉาก ถ้าลูกลากมานี่ มุมมันก็ไม่ฉาก นะ เพราะฉะนั้น LK จะเป็นเส้นสูงไม่ได้ ลูกลากมานี่มันก็ไม่ฉาก เพราะฉะนั้น LM ก็เป็นเส้นสูงไม่ได้ ลากมาแถวๆนี้มันก็ไม่ฉาก นี่ ลูกต้องลากมานี่เลย มันถึงจะตั้งฉากได้ นั่นก็คือ LS ลากเป็นการลากจากจุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐานได้ ดังนั้น LS ก็จะเป็นเส้นสูงครับ อันนี้ เรียกว่าสูงอยู่นอกฐานครับ สูงอยู่นอกฐาน KM พอเข้าใจหลักของตัวเส้นสูงหรือยังลูกว่ามันจะต้องถูกลากมายังไง อันไหนจะเป็นเส้นสูงเราดูกันยังไงพอเข้าใจวิธีดูหรือยังลูก แล้วด้านทั้งสามด้านน่ะ มันถูกใช้เป็นฐานได้ทั้งสามอันแหละ โอเคนะ เอาละ ทีนี้ครูเอาจากสามรูปครับมาสรุปครับเนี่ยครูหยิบจากทั้งสามรูปมาเลยนะ แค่ครูย่อส่วนลงนั่นเองจะได้อยู่ในบรรทัดเดียวกันได้ อ่ะลูกดู รูปมันรูปเดียวกันตัวรูปมันรูปเดียวกันเพราะฉะนั้น พื้นที่มันก็ต้องเท่ากันถูกไหมครับ เนี่ย รูปมันรูปเดียวกันนะครับงั้นพื้นที่มันก็ต้องเท่ากันนะไม่ว่าจะมองจากด้านไหนเป็นฐานก็ตาม งั้นครูจะเขียนสมการพื้นที่จากแต่ละอันนะ ถ้าจากอันแรก เราจะได้ว่า พื้นที่ของสามเหลี่ยม KLM เท่ากับเศษ1/2คูณฐาน ฐานคือแค่ LM สูงคือ KQ เห็นนะ แต่ทีนี้มาดูอันที่สองครับ ก็พื้นที่รูปเดียวกัน พื้นที่สามเหลี่ยม KLM เหมือนกัน แต่ตอนนี้ฐานมันคือLK นะครับ แล้วก็สูงมันก็คือ MN เส้นสูงของมัน แล้วก็เส้นฐานของมัน ผมดูภาพต่อไป พื้นที่สามเหลี่ยม KLM เหมือนกันเลย รูปเดียวกันเลย เศษ1/2คูณฐานคูณสูง ตอนนี้ตัวฐานนะครับก็คือ KM ส่วนสูงก็คือ LS สูงคือเส้นนี้ สูงหลุดมาอยู่นอกฐาน LS ฐานคือแค่ตรงนี้ KM ดังนั้นเด็กๆจะได้สมการ เด็กๆจะได้สมการนี้มา เพราะฉะนั้น1/2คูณ LM คูณ KQ จะเท่ากับ1/2คูณ LK คูณ MN เท่ากับ1/2คูณ KM คูณ LS ใช้สมบัติการตัดออก เนื่องจากว่ามี1/2คูณอยู่ทุกอันเลย ก็ตัดตรงนี้ออกไปซะ งั้นเด็กๆก็จะได้สมการเป็น LM คูณ KQ จะเท่ากับ LK คูณ MN ฐานคูณสูงของแต่ละรูปได้เท่ากันด้วย นี่ก็เอาไว้ใช้แก้ปัญหาครับ เขาอาจจะให้เราหาความยาวด้านใดด้านหนึ่ง หรือหาส่วนสูงเส้นใดเส้นหนึ่งอะไรแบบนี้ นะครับ หลักการก็คือรูปเดียวกันพื้นที่ต้องเท่ากันนะครับ มาจากหลักการว่ารูปเดียวกันพื้นที่ต้องเท่ากัน คิดว่าพอเข้าใจตัวหลักการตัวนี้ไหมครับ งงๆอะไรกับมันหรือเปล่าลูก